แชร์เน้นๆไม่มีกั๊กแพทริเซียกู๊ดตอบคำถาม 7 ข้อทำไมน้ำนมเยอะ ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ที่สวยและมีออร่าเปล่งปลั่งมากๆสำหรับนางเอกสาวแพทริเซียกู๊ดที่ตอนนี้คลอด น้องเอลิเซีย ลูกสาวคนแรกได้กว่าสัปดาห์แล้ว ทางด้านคุณแม่ป้ายแดงก็ขยันอัปเดตภาพน่ารักๆของลูกสาวและกิจวัตรในแต่ละวันและอาหารการกินให้แฟนๆได้ติดตามชมผ่านทางโซเชียลอยู่ต่อเนื่อง ล่าสุดแพทริเซียได้ออกมาโพสต์คลิปสั้นๆตอบคำถามแบบไม่มีกั๊ก7ข้อผ่านทาง IG Story หลังจากที่มีคนถามมาเยอะเรื่องน้ำนมของคุณแม่มือใหม่ว่า มีคนถามมาเยอะมากว่าทำไมน้ำนมถึงเยอะตั้งแต่วันแรกเลยขอมาแชร์นะคะ 1. กรรมพันธุ์ 2. อายุแพท 3. เน้นกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ 4. พักให้ได้มากที่สุด เพราะทุก 3 ชั่วโมง ต้องตื่นมาให้นมน้อง 5. เครียดให้น้อยที่สุด อาจจะยากช่วงแรกแต่ต้องคอยเตือนตัวเองให้ใจเย็นใจเย็น 6. ปั๊มนมหลังให้นมน้องอีก 15 นาทีเพื่อกระตุ้น 7. วันแรกที่คลอดน้องพี่พยาบาลช่วยนวดนมเปิดท่อ